สวัสดีผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Game's On Channel หลังจากทำคอนเทนต์เกมยากแสนปวดหัวอย่าง Elden Ring มานานหลายอาทิตย์ ผมเลยอยากที่จะหาเกมใหม่ เพื่อนำมาทำคอนเทนต์เกมไรอะแนะนำเกมให้เพื่อนๆได้รู้จักกัน และมีเกมหนึ่งที่ผมรอคอยมานานนับแรมปี ตั้งแต่เปิดตัวในงาน E3 เมื่อปี 2017 ซึ่งเมื่อแรกเห็น ใครๆก็ต้องคิดว่านี่คือเกมที่น่ารักกุบกิบเล่นชิวๆดื่มด่ำบรรยากาศออกท่องโลกกว้างผ่อนคลายอารมณ์ แต่ใครเล่าจะรู้ว่าเกมนี้นี่มันยากระดับน้องๆเกมตระกูลโซลเลยนะเนี่ย กับเกม Tunic เกมแอคชั่นผจญภัย Souls-like ภาพสุดน่ารักมุมมองแบบ isometric กับเรื่องราวการออกผจญภัยไขปริศนาความลับของดินแดนที่ล่มสลาย พร้อมกวัดแกว่งดาบต่อกรกับสัตว์ประหลาดร้ายที่ไม่รู้ที่มา ผู้เล่นจะได้ออกเดินทางสร้างตำนานการผจญภัยของตนเอง กับการไขความลับเรื่องราวต่างๆทั้งหมดที่เกิดขึ้นณดินแดนแห่งนี้ ทั้งโลกหลังความตายที่ไม่อาจนำพาเราไปสู่สุคติได้ และต้องวนเวียนกลับมาเกิดใหม่ทุกครั้ง เรื่องราวปริศนาที่ไม่ทราบว่าใครอยู่เบื้องหลัง และผู้เล่นจะต้องออกตามหาตำนานลับที่สาบสูญเพื่อนำมาฟื้นฟูตำราศักดิ์สิทธิ์สืบทอดพลังโบราณ และเปิดเผยเรื่องราวที่ไม่มีใครร่วงรู้มาก่อน ระบบการต่อสู้ของเกม Tunic ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นหรือแตกต่างจากเกมแอคชั่นอื่นๆในท้องตลาด เป็นเกมยากที่เมื่อเราตายก็จะวนซ้ำกลับมาเกิดใหม่ ซึ่งจุดที่คล้ายกับเกมตระกูลโซลก็มีรูปปั้นที่ทำหน้าที่เหมือนกับ pawn ใน Elden Ring หรือ bonfire ใน Dark Souls รูปปั้นจะ reset ค่าพลังของเราทั้งหมด รวมถึง reset monster ในฉากด้วย ระบบพัฒนาตัวละครก็มีการอัพค่าพลังให้เก่งขึ้น ซึ่งการอัพค่าพลังเราก็สามารถมาทำได้ที่รูปปั้นนี้นี่แหละ และเมื่อเล่นไปเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่งของเกมตามฉบับเกมแอคชั่น ตัวละครของเราก็จะมีทักษะใหม่ๆเพิ่มมากขึ้น แต่สิ่งที่เป็นจุดเด่นจริงๆของ Tunic คือการนำเสนอโลกของเกมที่ลึกลับซับซ้อน มีตัวอักษรและภาษาที่อ่านไม่ออกยิ่งทำให้ชวนงง มีสิ่งที่ผู้เล่นจะไม่เข้าใจในช่วงแรกของเกมเต็มไปหมด และเราจะต้องเล่นไปเรื่อยๆ เพื่อเรียนรู้ทุกอย่างไปพร้อมๆกับเจ้าจิ้งจอกน้อยตัวนี้ ซึ่งระบบชูโรงของเกม Tunic คือระบบการตามหาสมุดไกด์ที่ถือเป็นไอเทมหลักของ Tunic เลย สมุดไกด์เล่มนี้จะมีความสำคัญต่อทั้งเกมการเล่น และเนื้อเรื่องของเรา ซึ่งแต่ละหน้าก็จะบอกเล่าทั้งวิธีไขปริศนา วิธีการเล่น เส้นทางลับ พลังไอเทม วิธีต่อกรกับ monster ประเภทต่างๆ รวมถึงเล่าที่มาที่ไปของเรื่องราวลึกลับในโลกของ Tunic ให้ผู้เล่นได้รู้กัน การตามหาสมุดไกด์แต่ละหน้าและการไขปริศนา คือจุดที่สนุกสุดๆของเกมนี้ มันทำให้เราอยากที่จะรู้เรื่องราวใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา ถึงขนาดที่วางจอยแทบไม่ลงเลยล่ะครับ เรียกได้ว่า Tunic เป็นเกมที่โคตรสนุก ซึ่งเอาจริงๆ ผมไม่ได้คาดหวังมาก่อนเลยนะว่าเกมมันจะสนุกขนาดนี้ หากเพื่อนๆคนไหนชอบเกมสไตล์ Souls-like ที่เน้นการไขปริศนาอย่างกับเกมเซลดา มีฉากที่สลับซับซ้อนเหมาะแก่นักสำรวจที่ชอบเล่นเกมแนว Metroidvania ต้องไม่พลาดเกมนี้เลยครับ สนุกจริงๆ ปริศนาแต่ละอย่าง ทางลับแต่ละที่สร้างสรรค์เอามากๆ และแม้หากใครจะไม่ได้ชอบเกมแนวนี้ แต่หากช่วงไหนไม่รู้จะเล่นเกมอะไร ผมอยากให้เพื่อนๆลองมอง Tunic ไว้เป็นหนึ่งในตัวเลือกดูนะสำหรับใครที่สนใจเกม Tunic เกมนี้วางจำหน่ายบน Xbox One Xbox Series XS และ PC ผ่าน Steam Epic Games Store นอกจากนี้ยังมีบนบริการ Game Pass ของทาง Microsoft ด้วย หวังว่าเพื่อนๆจะได้ลองเล่นเกมนี้กัน วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ